การนั่งสมาธิแบบขัดสมาธิต้องงอเข่าพับเข่าเป็นสาเหตุหนึ่งของข้อเสื่อมใช่หรือไม่คะ หมอปัจจุบันว่าใช่ค่ะแต่ดิฉันว่าไม่ใช่ เพราะพ่อแม่เราคนโบราณเนี่ยก็เห็นเขาก็นั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิมาอย่างเงี้ยนะคะหรือครูบาอาจารย์ในสมัยปัจจุบันอย่างหลวงปู่ขาวหลวงปู่แหวนหลวงตามหาบัวท่านก็นั่งอยู่แล้วบางวันท่านนั่งอยู่ท่าเดียวไม่เปลี่ยนอิริยาบถตั้งแต่เช้าฉันจังหันเสร็จจนบ่ายๆอะไรหรือบางทีจนเย็นเนี่ยค่ะ ก็ไม่เห็นท่าน ต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนเข่าหรือจะต้องเปลี่ยนจากนั่งกับพื้นเป็นนั่งเก้าอี้เลย เพราะฉะนั้น วิทยาการยิ่งก้าวหน้าเท่าไหร่นะคะมันก็มีโรคก้าวหน้ามากขึ้นเท่านั้นแหละค่ะแล้วก็ต้องผ่าตัดเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเผื่อหมอปัจจุบันเขาไม่ให้เราทำกิจกรรมแบบงอเข่าเลย ความเป็นจริงหรือที่เหมาะสมควรจะปฏิบัติอย่างไรถ้าเราเชื่อหมอเราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่างที่เขาบอกอ่ะก็ต้องหาเก้าอี้นั่งแล้วก็อีกหน่อยก็ต้องอาจจะมีอะไรที่มันเป็นเครื่องมือใหม่ๆใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ ทีนี้เราจะไปไหนเนี่ยเราก็ไปไม่คล่องเพราะปกติ พระพุทธเจ้าท่านบอก ยิ่งเรามีอายุมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งต้องพยายามหัดที่จะมีตนเป็นที่พึ่งของตนอยู่คนเดียวให้ได้ทำอะไรคนเดียวให้ได้จะตายก็ตายคนเดียวให้ได้ไม่ต้องไป หาเครื่องไม้เครื่องมือหาอะไรที่จะต้องหอบหิ้วแบกหามหรือก็มีคนมาช่วย ทีนี้ถ้าเผื่อเชื่อหมอสมัยใหม่อย่างนี้เนี่ยค่ะ หนึ่งคุณก็ต้องนั่งเก้าอี้ แล้วทีนี้ไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนมันจะมีเก้าอี้นั่งทุกทีไหมคะหอบเก้าอี้ไปด้วยอีแรงจะหอบตัวเองให้เดินตรงทางมันก็เซแล้วอ่ะ หอบเก้าอี้มันก็เลยอาจจะเก้าอี้ทับเราอีกให้แขนขาหักไป เพราะฉะนั้นเราคิดดูก็แล้วกันค่ะถ้าเราจะทำให้ตัวเราคล่องตัวที่จะช่วยตัวเองได้จนวาระสุดท้ายเนี่ย เราก็ฝึกเราเอาไว้อะอยู่อย่างธรรมชาตินะคะ